ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดี ไม่มีใครสามารถเอาข่าวเขาลงได้เพราะว่านักข่าวชอบมาก <laughs> ติดตามอยู่ใช่ไหมครับ คนไทยมีอะไรกันก็ ใจเย็นๆนะ อะไรให้อภัยกันได้ก็ไม่ต้องให้มันหรอก เออป้าดลูกผู้ใดมาจำมั่มดิเธอเนี่ย กินเขาอย่างกับลูกโอ้ยกินเขากับอย่างลูก <laughs> น้องอะไรคะเนี่ย น้องอะไรนะ น้องอารินป้าดคิดหอนนริตะในบัดนี้วันนี้นะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวบางคนพุนหามาเอาไปใช้เบิร์ดแหละน้องซี่กวอกซี่แกมมือนี้อีกไฟหนึ่งล่องอยู่ทางอันอำเภอพ้นอำเภอเมืองพ้นจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องทั้งผุ่นมือนี้สามงานนะพี่น้องแยกทางกันทำมาหากินมือนี้น้องชอปเปอร์น้องยูริพร้อมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้มาที่นี่มาหาพี่หาน้อง อะไรนะฮะ เปลี่ยนสีรถละไปว้าย เจ้าสิซื้อตี ซื้อรถข่อยบอง ซื้อบอง ขายแล้วจ้า อะไรนะ แจ็คมันบอกอีหยังเราบอสมาเข้าใจภาษาคน เมาก่อนบ้านก่อนเมี่ยงเขาแจ็คมันกินเบียร์กาอีหยัง คือจังคนซื้อร้านเดียวกันอยู่ <laughs> ให้มุกข่อยน้ำแน่ตี รอโพดรอโพ รอป่านนี่ล่ะเอามันป่านนี่ล่ะอืมแต่รอป่านนี่ก็ยังบออืมอ่ะอืมอืมอืม อาบาเซเฮ ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายด้านหลังเมาหรือยังครับ วันนี้ขออภัยนะครับขอบอกก่อนว่าเวลาเมาแล้วระวังเหลี่ยมโต๊ะหินหินอ่อนด้วยนะครับ เออมันไม่ใช่หินไม่ใช่หินแข็งนะมันคือหินอ่อน แม่นอยู่แล้วโต๊ะสีเหลืองๆเพื่อก็เป็นอันเล็กอยู่แล้วโต๊ะหินอ่อนนั่นเมาเป็นเราหน้าผากซักแล้วหน้าแตกข้าหม่องเลยเขาจะบอกไว้ก่อน เออเพราะอย่างนั้นดอกถือว่าสั่งสตอรี่คอนเทนต์น้ำกันมือนี้ครับผมอ่ะกับผลงานเพลงต่อไปนะครับผมผลงานเพลงเพื่อชีวิตพี่น้องหน้าเวทีไม่รู้เกิดทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าเคยฟังหรือเปล่า น้ำตาจ่อถู ขอบพระคุณนะครับ